โอเคครับ มาพบกับพี่พิเนตต่อเลยครับอ่าพี่พิเนตครับ แปลงนี้อายุกี่เดือนครับ
แปลงนี้ย่างเข้าเดือนที่ห้าแล้วครับ
อ่ากำลังย่างเข้าเดือนที่ห้าเนาะ
ครับ
อ่านี่ครับ นี่ฮะ โอ้โหครับ ความโดกนี่ยอมเขาเลยครับ นะครับ นะครับ เดี๋ยวความใหญ่ก็มาครับ นี่ฮะ โอ้สวยจริงๆครับ พี่พิเนตครับ รอบตัวเลย
อ่าใช้ได้เลยนะฮะดกมาก
อืม ดกมากครับนะครับ เราลองขุดอีกหลุมหนึ่งนะฮะ นะครับ ความดกก็ไม่แพ้กันฮะ นี่ครับ นี่ฮะ นะครับกำลังจะใหญ่ไปได้อีกเยอะครับนะครับ ถือว่าโอเคเลยครับ นี่ฮะ นี่ครับ ให้ดูครับ เราไม่ได้ขุดแปลงอื่น หลุมอื่นนะฮะ นะครับ เราขุดแค่สองหลุมนี้นะครับอ่ะมาพูดคุยกับพี่พิเนตครับ เคล็ดลับของพี่พิเนตนะครับ ในการบำรุงดูแลนะครับ มีอะไรอย่างไรบ้าง
ก็คงเหมือนเดิมๆ เพราะเราเคยลองใช้ โฟร์ทรี มาแล้วนะครับ ก็ปีนี้นี่ห้าเดือนนี่ฉีดไปสามครั้ง
ฉีดไปสามครั้งแล้ว
ครับ โฟร์ทรี ครั้งที่สามเพิ่งจะได้ฝนเพราะเอิญมันไปกระทบแรงแล้วเครื่องเสีย
อ่า อืม
เครื่องเสีย แต่ก็โอเคฝนมาช่วย